สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดล่าจับเผาสิ้นซากตะลึงทั้งพิธีเข้าสิงร่างป้าบอกกูเป็นปอบตั้งแต่เกิดผวาผีปอบเปิดหมู่บ้านสี่ทิศล่าจับเผาสิ้นซากตะลึงทั้งพิธีเข้าสิงร่างป้าบอกกูเป็นผีปอบตั้งแต่เกิดวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่บ้านโคกน้อยหมู่ที่สิบสี่ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านนิมนต์พระแปดรูปพร้อมหมอธรรมมาทำพิธีจับผีปอบโดยก่อนเริ่มพิธีได้นำรถยนต์และรถไถปิดทางเข้าออกหมู่บ้านทั้งสี่ทิศพร้อมนำสายสิญจน์พันล้อมรอบหมู่บ้านก่อนชาวบ้านทุกครัวเรือนจะร่วมพิธีกรรมตามความเชื่อโดยพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์สวดขจัดภัยขับไล่สิ่งอัปมงคลและเชิญเสียงข้องมาทำพิธีจับผีปอบไปตามถนนและบ้านของชาวบ้านซึ่งสามารถจับผีปอบได้สิบเก้าตัวจากนั้นจับไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่ลงอาคมก่อนนำไปทำพิธีฌาปนกิจและสวดส่งวิญญาณให้ไปจุติในภพอื่นๆเพื่อความสบายใจของชาวบ้านขณะช่วงทำพิธีเชิญเสียงข้องออกไปจับผีปอบปรากฏว่ามีหญิงสูงอายุร้องเสียงดังโวยวายบอกว่าเป็นผีปอบลอยมาจากทางทิศเหนือเป็นผีปอบมาตั้งแต่เกิดตอนนี้อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วมาด้วยกันสิบเก้าตัวด้านนายขาวผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเชื่อกันว่ามีสิ่งไม่ดีในหมู่บ้านหรือเชื่อกันว่ามีผีปอบในหมู่บ้านเพื่อความสบายใจของชาวบ้านจึงมีพิธีไล่ผีปอบย้อนไปก่อนหน้านี้สามสิบปีเคยมีผีปอบมาแล้วคนเฒ่าคนแก่ก็พูดต่อๆกันมาว่าผีปอบเยอะตอนนั้นก็มีคนเสียชีวิตมาปัจจุบันก็ไม่เคยได้ยินว่าผีปอบมากินคนก่อนหน้านี้มีชาวบ้านรายหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีร่างกายซูบผอมมากป่วยเรื้อรังมาสองปีมีอาการแปลกพูดจาเพ้อเจ้อเป็นเด็กชอบกินลาบดิบผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็เชื่อว่าน่าจะมีอะไรบางสิ่งอาศัยอยู่ในร่างทำให้ไม่เสียชีวิตง่ายๆพอญาติเอาพระมาทำพิธีสวดขับไล่ชาวบ้านคนนั้นก็เสียชีวิตหลังเสียชีวิตทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตถัดมาไม่นานคนอื่นก็มีอาการแปลกๆบางรายก็มีความฝันไม่ดีจึงไปปรึกษาพระอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งทุกคนก็มีความเห็นว่าอาจจะมีผีปอบจึงมีความเห็นให้ทำพิธีเพื่อความสบายใจของทุกคนในหมู่บ้านท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ